ชวนหลีกภัย เชื่อการเมืองไม่มีสุญญากาศ หากศาลตัดสินปม แปด ปีให้ประยุทธ์อยู่ต่อ วอนสื่ออย่าเพิ่งคิดไปเอง รอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินก่อน เผยสภาจะส่งฝ่ายกฎหมายเข้าฟังคำวินิจฉัย ณ รัฐสภา นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนวันพรุ่งนี้ ที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยปม แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง สภาได้มีการเตรียมการไว้อย่างไรบ้าง โดยนายชวนสัมภาษณ์ว่า เรื่องนี้มีข้อกฎหมายกำหนดไว้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรพิเศษ ขออย่าเพิ่งพูดอะไรไปล่วงหน้า รอให้ศาลตัดสินก่อน เมื่อถามอีกว่าช่วงนี้ปิดสมัยประชุมสภา หากต้องเลือกนายกคนใหม่ต้องทำอย่างไร นายชวนตอบว่าอย่าเพิ่งไปสมมุติเลย ศาลยังไม่ได้ตัดสินอะไร เอาไว้ดูพรุ่งนี้ก่อนดีกว่า เชื่อว่าจะไม่เกิดสุญญากาศทางการเมืองแน่นอน หากศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยไปในทางลบ จึงถามต่อไปว่าสภาจะส่งตัวแทนไปฟังคำวินิจฉัยหรือไม่ นายชวนตอบว่าสภาต้องมีตัวแทนอยู่แล้ว เพราะมีสสร้องมา และสภาส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ให้ตนได้เซ็นมอบอำนาจให้ฝ่ายกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว